จริงค่ะ
บ่บ่
เข้าออดิชั่นมือวันที่สามวันที่สามพี่น้องแต่งแต่งหน้าถ่ายปกวันที่สี่อันนี้คือเพิ่งเจอกันวันแรกของของทุกทุกตัวศิลปินเลย
ตาแปะ
เอา
ไปหาพ่อใหญ่พรชัยวังวันอาทิตย์นี่บ่แม่นบ่
นะคะ ใช่แมน
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไป
มันเป็น
ขออนุญาต
รับมานี่
อะไรที่รวดเร็วมากจริงๆค่ะ
ฟังฟังอันนี้บ่บ่แบบชัดเจนให้พี่น้องเอฟซี
ชัดเจนอืม
ค่ะ ๆ
ได้รับทราบเลยครับ ออดิชั่นวันที่สามวันที่สี่
อืม
วันที่ห้ายกหูโทรศัพท์หาครูจ๊อด
<chuckles>
อ่าพอได้คุยกันตั้งแต่ประมาณก่อนมื้อออดิชั่นว่าเอ้าหาคาผมสิอั่นเกี่ยวกับการทำโชว์ทำหยังอันนี้บ่ได้ว่าสิเฮ็ดหยังเด้
ค่ะ ๆ
ว่าผมอาศัยเจ้าก็เว้าแค่นี้
ก็อึ้งอยู่ ก็อึ้งไปชั่วโมงหนึ่ง
ให้ให้มาเบิ่งให้แหน่ว่าติ
ผมตัดสินใจวันที่ห้าเอาจั่งซี้ผมตัดสินใจแล้ว
ค่ะ
ผมจะไลฟ์สดกลุ่มปิดเพจลำเพลินวันที่สิบสองครับ
เออ อันนี้อึ้งอันนี้อึ้งไปอีก
คิดเบิ่งจักมื้อเอา
อันนี้อึ้งไป สองชั่วโมง
อ่าเห็นบ่มันเป็นอะไรที่ที่ใหม่จริง
อาทิตย์เดียวครับ
ๆ ที่แบบรวดเร็วมาก
อาทิตย์เดียวหลังจากอันนี้บ่ได้บ่ได้วางกรอบอิหยังว่าสิไลฟ์สดเลยเด้ คิดว่าแค่ว่า
จ้ะ
เออ ผมสิมาหาเจ้าเพื่ออนาคตข้างหน้า เพื่อเพื่อสิเป็นวงใหญ่เพื่อสิเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ครับ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้คุยกันภายในเวลาที่กระชั้นชิด
แป๊บเดียว เนาะ
แล้วระบบต่างๆครับก็จริง ๆ แล้วเราเราได้เตรียมความพร้อมบ่คือเราก็วางกรอบไว้แล้วล่ะ แต่ว่า
เขาเอิ้นว่า เอ่อ ว่าประสบการณ์การทำงาน
ใช่ค่ะ
ครับ
ค่ะ
จั่งอาจารย์นี่เลาบ่ได้คิดว่าเลาสิมาแต่งเพลงเลย
มันมันมันจ่อ
อื
เดะ
อ ๆ ๆ
บ่แล้ว
มื้อเดียวครับแต่งเพลงมื้อเดียวอันนี้เว้าให้ฟังตรง
อา อา
เพลงเพลงที่ว่าเพลงอ่าของวงน่ะเพลงเปิดวงเนี่ยค่ะแต่งมือเดียวนะคะ
เพลงเปิดวงเลยนี่ครับ มื้อเดียว แล้วบัดนี้
มัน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 ก็
ไปใส่ดนตรีดนตรีเข้าห้องอัดบ่บ่ได้ไปฮอดห้องอัด
บ่ทันบ่ได้ไป
บ่ได้เข้า
บ่ได้ไปห้อง
ฮอดอัด
อัดเอาแต่
อัดเลย
เข้าบ่ทัน
ดนตรีออกมาอ่า
มีแต่เสียงไกด์
แม่น
อ่า
ไลน์ไปส่งเข้าห้อง
เพราะว่า
แม่นค่ะ
อัดครับ
แล้วก็ดนตรีออกมา
ดนตรีเขาเจ้าเฮ็ดเฮ็ดเป็นแดนออกมาก่อน แ
อา
แม่นครับ
ต่ว่าเป้าหมายที่เฮาเฮ็ดกันคือ
ค่ะ
อยากให้มันเป็นตัวนี้
อา
ครับ
นะครับบัดนี้มันมัน
แต่ว่าก็ถือว่า
มันผันมาเข้าตัวนี้พอดีบัดนี้คล้ายๆกับว่ามันเร็ว
ค่ะ
มันคล้ายๆกับเฮาเกินขึ้นน่ะ
อา
ครับ
เมื่อถึงเวลาเราก็มาทำตามหน้าที่ เมื่อฟ้าเมตตาปราณีนี่
อา
คำนี่
มันมันเป็นเป็น
มันคำกับคำนี่
มันเป็นฟ้าลิขิต
มันเป็นคล้ายๆฟ้าลิขิตทรงเสือทรงให้เฮาแหม
ค่ะ
ก็ก็คือหม้องนี้ล่ะ
ครับ
ถึงเวลาที่เราจะทำแล้วนะนะ
อืม ก็คือสถานที่หม้องนี้พี่น้องก็ได้แบบได้แบบ
อืม
วินาทีสุดท้ายอีก
วินาทีสุดท้ายอีกอะ
อีเด้อครู
ครับ
มันเป็นอิหยังที่โอ๊ยมันเป็นอิหยังที่ที่เหลือ
มันเป็นเรื่อง โอ
ค่ะ
เชื่อซะว่าพี่น้องเพิ่นว่าได้ซุ่มซ้อมกันก่อนบ่
้ย ขอบคุณบุญบารมีพ่อแม่
ได้ซุ่มซ้อมกันก่อนบ่จั่งมาเฮ็ดออดิชันจั่งเอาพาเด็กจั่งพาลูกๆออกบ่เลยพี่น้องบ่เลย
ว้ายบ่ได้เคยซ้อมเคยหยังนี่
ค่ะ
อันนี้คือมันเป็นบ่รู้ว่ามาอัตโนมัติอีหลีกะทันหันอัตโนมัติ
ค่ะ
จนว่าตอนเราซ้อมเอ๊ยตอนเราเล่นน่ะแม่พรสิหยิกเจ้าของตลอดเด้อว่าฝันไปบ่เราฝันไปบ่มันเป็นความจริงบ่จั่งซี้แหม
จริง ๆแล้ว
มันเป็นอะไรที่แบบ
ผมจนว่าผมสิเฮ็ดคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งเลยว่าทำไมทำวงได้สิไม่เกินสิบวันคืออาทิตย์เดียวนี่เฮ็ดโชว์ให้พี่น้องได้เบิ่งนี่
แป๊บเดียวจริงๆ
ผมจนว่าผมสิเฮ็ดคลิปพู้นเดะ
แม่น
ตั้งใจไว้ว่า ยังยังงงเจ้าของว่า เอ้า ไปเบิ่งภาพที่อั่นในวันที่สิบสองเอ้า มัน <laughs> เกิดขึ้นมาได้จั่งใดครูจ๊อดเขามาโชว์เขามาเฮ็ดโชว์
นั่นล่ะเขา คนคนเลยบ่เชื่อพี่น้องว่ามันเร็วเกิน
อาจารย์พรชัยมามาเฮ็ดมาเฮ็ดเพลง
อืม
แล้วมื้อนี้ขึ้นไปบนเวทีเอ้า ออกมาเป็นภาพที่เป็นวงได้อะ
ค่ะ
ผมก็เข้าเข้าใจว่าโอ้ยด้วยบุญบารมี
อืม ก็ต้องก็ด้วยบุญบารมี
ครับ
แล้วก็ต้องขอบคุณแฟนคลับ แฟนเพลงเอฟ
แม่นครับอาแม่นครับแม่นๆๆนี่จริงๆเลย
ซีเนาะ ที่ให้การตอบรับให้ความเมตตากับ
ใช่ค่ะ
กับเพชรลำเพลินของเรา
แม่นครับ
นะคะ หวังว่า อ่า ใน อี พี ต่อๆไปก็คงสิได้รับความเมตตาและก็ อ่า ได้รับการตอบรับจากแฟนคลับเหมือนเดิมเช่นเคยท่านผู้ชมค่ะ ในนามผู้จัดกินในลิ้นนี่ก็อยากสิขอการันตีแล้วก็แบบว่า อ่า สิพยายามเนาะค่ะ สิสร้างสรรค์ผลงานของเพชรลำเพลินให้ถูกใจล่ะค่ะ สิถูกใจได้น้อยได้หลายส่ำใดแฟนคลับก็ต้องคอมเมนต์มาแบบสร้างสรรค์ท่านผู้ชม
ครับ
กูจะไปอ่านทุกคอมเมนต์เลย ไป
อืม
อืม
อ่าน <coughs> YouTube อ่าน Facebook อ่านทุกอย่างอ่านคอมเมนต์
อ่านไปไห้ไปน่ะน้ำตาไหล
อ่านเพื่อที่จะศึกษา
เดี๋ยวดีใจ
ศึกษา
โอ๊ยดีใจหลาย
คอมเมนต์ใดที่ที่อันนี้เราก็สิเอาไปปรับปรุงค่ะ
แม่นครับ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
แม่นๆๆ
ใช่ๆ
เรื่องบางเรื่องแก้ไขได้เลยเราก็สิอุดเลยท่านผู้ชม
ครับ
เรื่องบางเรื่องต้องใช้เวลาเพราะมีผลกับหลายๆอย่างจั่งเช่นอ่าการลงทุนที่มหาศาลจั่งซี้ก็มันมันก็มันก็ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปเนาะท่านผู้ชมเนาะ
แม่น แม่นครับ
อืม
หวังว่าคงสิเข้าใจเพชรลำเพลินนะคะก็ฝากไว้นำแหน่เรื่องซื้อบัตรย้ำอีกซะก่อน
<chuckles>
<laughs> อย่าอย่าอย่า
เอาแนะนำพี่น้องแหน่เข้า
อย่าไปซื้อจ้อๆ
อย่าไปซื้อ
ช่องทางใดช่องทาง
พี่น้องอา
จ้อๆ
ไหนพร้อมช่อง
อา
เหลือโตนลูกๆแอดมินนำแหน่เด้อพี่น้อง
ทางไหน เออ เออ
อืม
ห่าลางเที่ยเราก็โดนโจมตีมาคือกันว่า อันเข้าเบิ่งบ่ทันจั่งซี้ก็ต้องเข้าใจ
อือคือเข้าช้าแท้จั่งซี้นะพี่น้อง
อืม
เพราะว่ามันจ้อเดะ
แม่น
พี่น้องซื้อจ้อๆนะคะ
ประตูมันแคบบ่
พี่น้องเข้าไปทาง
เข้าซะ
อ่า หมอลำเพชรลำเพลินแฟนเพจเด้อพี่น้องเข้าไปในเพจนะคะ
เออเพชรลำเพลินแฟนเพจ ครับ
อ่า แล้วก็บอกลูกบอก
ชัดเจนเลยครับคือ
อาชัดเจนลูกเสียง
ทักเข้าไปใน inbox
เออ
ดัง ๆ
เนาะทักเข้าไปใน inbox แม่นบ่
ใช่
inbox
ใช่ค่ะ
ค่ะค่ะ
นะครับ
แล้วก็เราจะมีข้อความอัตโนมัติให้นะคะ ข้อความอัตโนมัติมันจะเป็นช่องทางการ อ่า เข้ากลุ่มปิดของเรานะคะ ก็คือจะไลฟ์ที่กลุ่มปิดค่ะ บ่แม่นหน้าเพจนะ
ค่ะ
อ่า
คะ ถ้าสมมุติว่า
ชื่อกลุ่มปิดว่ายังไงลูก
อ่า เพชรลำเพลิน อี พี สอง มาแล้วจ้ะอันนี้
อ่าเพชรลำเพลิน อี พี สอง มาแล้ว
ใช่ค่ะ
ท่านผู้ชมคันหาบ่พ้อไปกดอยู่ที่ค้นหาเลยเนาะคันผู้ใดอยู่ในกลุ่มแล้วเด้นี่ ต้องเข้าไปในกลุ่มก่อนต้องเข้าไปในกลุ่มปิดก่อนเนาะเพชรลำเพลินไลฟ์สด
แม่นค่ะ อีพีสอง
อี พีสอง
มาแล้วจ้ะ
มาแล้วจ้าเนาะค่ะ
แม่นค่ะ ก็คือส่งสลิปการโอนนะคะ เข้าไปในเพจเพชรลำเพลินแฟนเพจก่อนนะคะ แล้วเราจะส่งลิงก์กลุ่มปิดให้นะคะ
อืม
ประมาณนี้ค่ะพี่น้อง
มันเป็นกลุ่มปิดพี่น้อง
แม่นค่ะ
เขาเฮาขั้นตอนของการทำงานของวันที่ยี่สิบเอ็ดเนาะค่ะ
ครับ
เฮาก็สิมีไล่กลุ่มเปิดก่อนรอบนี้สิวางแผนให้ดีพี่น้องค่ะสิไล่กลุ่มเปิด
แม่นครับ
เพราะว่า เพราะว่าเรามีประสบการณ์แล้วเนาะอี
ให้ให้ แม่น
พี
อืม
ประสบการณ์
แรกใช่
อี พีแรกก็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 ถือว่ามีข้อผิดพลาดหลายอย่างอยู่ค่ะ
ผิดพลาดเยอะแยะเลย
ใช่ค่ะ
เฮาก็เก็บมาเป็นบทเรียนแล้วก็มาสำรวจเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะว่าอิหยังเฮาต้องแก้ไขอิหยังเฮาจะต้องพัฒนาแบบเร่งด่วนเฮาก็สิมีกลุ่มเปิดให้พี่น้องเบิ่งก่อนเหมือนเดิมเช่นเคยนะคะสิพยายามปรับเปลี่ยนหลายๆรูปแบบบ่ว่าสิเป็นเรื่องของระบบแสงสีเสียงเวทีเฮาก็อาจจะมีการปรับเปลี่ยนให้ดูแปลกหูแปลกตาเนาะ
ครับ
นะแล้วก็รูปแบบของ costume เรื่องชุดแล้วเฮาก็สิพยายามพัฒนาศักยภาพขึ้นไปเท่าที่เฮาสิมี
อืม
ศักยภาพเฮ็ดได้จั่งซี้แหมค่ะสิพยายามพัฒนาไปเรื่อยๆเราจะมีไลฟ์สดกลุ่มเปิดก่อนบัดทีนี้คันพอจะตัดเข้าไปในกลุ่มปิดมันสิบ่แม่นกลุ่อ่าบ่แม่นเพจของของวงเด้ค่ะพี่น้อง เราจะต้องไปอยู่ในกลุ่มปิดก่อนคันหาบ่พ้อให้ค้นหาอ่าไลฟ์สดกลุ่มปิดแม่นบ่ลูกไลฟ์สดเพชรลำเพลินแม่นบ่อี
แม่นค่ะ
พี สองมาแล้วจ้า
ถ้าถ้าถ้าสมมุติว่าค้นหาบ่เจอให้เข้าตรง
เด้อ อืม
อืมให้มาให้
อ่า กลุ่มของตัวเองน่ะค่ะพี่น้องเข้ากลุ่ม
อ่าอ่า
เข้าโพรไฟล์ของเจ้าของ
อ่า
มันจะมีคำว่ากลุ่ม แล้วก็กลุ่มของคุณประมาณนี้ค่ะ
อ่า
มันก็จะอยู่ในในหั้นเลยค่ะแม่นค่ะ
ค้นหาได้เลยเนาะ เดี๋ยวเราจะพยายามทำเป็นคลิปวิดีโอเอ่อการซื้อบัตรไว้หน้าเพจน้ำนะลูกเนาะเป็นคลิปวิดีโอสำหรับผู้ใดสิเหมาบัตรก็ได้เด้อค่ะเฮาสิเฮ็ดโปสการ์ดขอบคุณที่หน้าเพจด้วยตอนนี้
แม่นค่ะ อืม
อืม
กำลังกำลังก็มีหลาย ๆ ท่านศิลปิน
ใช่
เอ่ยแฟนคลับศิลปินคนนู้นคนนี้อ่าอยากซอยเฮากะ อยากสนับสนุนให้ความเผอิญว่าให้ความอบอุ่นกับทีมงานให้ความอบอุ่นกับแม่พรให้กำลังใจในการสร้างวงของผู้ใหญ่บ้านสายจวดกับแม่พรปรีดีก็สามารถที่สิอ่าเหมือนกับแบบว่าถ้าเรามีกำลังเราก็ส่งต่อก็ได้
นี่
อืม
บุญพร้อมนะคะให้ผู้อื่นได้มาจวดได้มาม่วน
แม่นครับแม่นครับ
อืม
อืม
เขาเอิ้นว่ายุคเนี้ยมันเป็นทุกคนต้องการกำลังใจ ทุกคนต้องการพลังบวก ทุกคนต้องการความสุขต้องการรอยยิ้ม
อืม แม่น
แม่นครับ
การที่ผู้ชมเหมาบัตรหรือว่าให้กับผู้ที่เพิ่นบ่อ่ากำลังน้อยจังซี้น่ะค่ะเพิ่นก็สิได้มาม่วนนำเฮาเฮาก็ได้บุญไปอีกอีกอีกทางหนึ่งคันผู้ใดเหมาบัตรเฮาก็สิมีโปสการ์ดอ่าแสดงอ่าเขาเอิ้นว่า
อืม
ขนคิงลุก
เอ่อเปิดเอ่อขอบคุณให้เนาะค่ะพ่อเนาะ
ขอบคุณ
อา
อืมมื้อนี้ก็มามาเห็นบรรยากาศช่วงพลบค่ำมาคุยงานแล้วก็ถือโอกาสมาเบิ่งสถานที่ครูจ๊อดก็เพิ่งเพิ่งเคยเข้ามาตรงนี้ก็ถือว่ากว้างขวางนะคะเหมาะมากอยู่ติดถนนใหญ่
เทื่อแรกเนาะ น่าอยู่ไหม น่าเป็นตาพัฒนาบ่เป็นตาพัฒนาต่อไปบ่
สะดวกสบาย แม่นมันพัฒนาขึ้นได้อีก หมายความว่ามันสะดวกสบายมันอยู่ติด มันอำนวยความสะดวกได้ได้เบิด
พี่พี่น้องมาหาก็ง่ายนะคะพี่น้องมาหาก็ง่าย
ถนนใหญ่เลยสองศูนย์แปด
แม่นๆ
พี่น้องเขากันมาทางขอนแก่นพี่น้องก็เลี้ยวเข้ามาทางมันสิมีบอกว่าโกสุมพิสัยค่ะพอถึงท่าพระมันจะมีโกสุมพิสัยพี่ก็เลี้ยวเลี้ยวขวามาเลย
ท่าพระ ท่าพระโกสุมพิสัย จากท่าพระมาหม้องนี้เทิงเบิด
ใช่
ยี่สิบสี่ กิโลครับ
ใช่พี่น้อง
อืม
ยี่สิบสี่กิโลนี่
ติดถนนเลยหาหาบ่หาบ่ยากจักเม็ดนะคะ
ยี่สิบสี่กิโล จากโกสุมมา แปด กิโล
อา
ประมาณ แปด กิโลครับ
อืม
ใก
อืม
ล้ ณจุดนี้
แต่พี่น้องมาทางสารคามก็เลยโกสุมออกมาแปดกิโลนะคะ
ถนน ถนน สองศูนย์แปด
อืม
ค่ะพี่น้องมาทางสารคาม
นี่ครับ สี่เลนอาลาด
เนาะ
บัดนี้บัดนี้ก็มื้อนี้ก็มาคุยกับอาจารย์พรชัยผู้ประพันธ์ก่อน
ค่ะ
อืม
แล้วก็ประพันธ์บทเพลงศิลปินดังมากมายก็คือจั่งบอกล่ะค่ะผู้จัดบอกว่าช่วงนี้ลำเพลินฟีเวอร์นะ
อืม
เมื่อกี้อาจารย์บอกว่าวางสายของบริษัทใหญ่ค่ายใหญ่เลยเด้ค่ะของ
อืม
ศิลปินดังเลยแม่นางสิริพรยังอยากร้องลำเพลินซึ่งอาจารย์ก็ก็สร้างผลงานอยู่หั้นค่อนข้างที่สิยาวนานพอสมควรคือกันแม่นบ่คะ
ก็จนเซาเฮ็ดวงพู้นแหล้ว
<laughs>
อ๋อแต่ก่อนแม่นบ่อยู่
โอ๊ย
พิณ
อย่าว่า
วงของแม่นาง
แคน
เฮ็ดวง
เนาะอยู่วง
พิ
จนเซาเฮ็
ของแม่นาง
ณแคนเนาะ
ดวง
สิริพรนะคะ
หนูก็ว่าได้ยินว่ามาแต่จั่งพิณแคนอาจารย์พรชัยนี่เป็นโลโก้เป็นไอ้นี่เลยเนาะแม่น
ค่ะ
จนจนสิริพรเซาเฮ็ดวง
บ่คะ ฮะ จ้ะ
อืม
จั่งได้มาซอยวง
อืม
อืม
นั้นวงนี้สุดท้ายก็มาคือมาซอยสาวน้อย
จ้ะ จ้ะ
เออ
อืม
บัดนี้ก็กลับไปพักผ่อนพักผ่อนซอยวงนั้นวงนี้แล้วบัดนี้ก็เลย
บัดสุดท้ายนี่เด้ <laughs>
บัดนี้ก็ คันเว้าคักๆก็สิมันเฒ่าแล้วก็สิตายหัวมันอยู่นี่ตัว
โอ้โฮ สาธุ
เออ
เอาจั่งซั้นบ่
เอาจังสั้นตัว
โอ๊ย ดีใจ ดีใจ อยู่นี่บ่ให้ไปไส
อาจารย์
เฮ็ดจั่งใดก็บ่ให้ไปไสแล้ว
เออ ๆ
อยู่นี่นำ
พี่น้องครับ
ครูบาอาจารย์เนาะค่ะ
กันล่ะนี่
ฟังเสียงจากปากครูจ๊อด จากปากอาจารย์พรชัยครับ นี่คือหลายๆบรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมพี่น้องซึ่งตอนนี้ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบ กว่าท่านครับเอาขอบคุณ
เจ็ดสิบ เจ็ดสิบกว่าคนขอบคุณมากๆกำลังใจ
กำลังใจครับผม
ค่ะ
เนาะค่ะ ส่งพลังบวกให้กันเด้อพี่น้อง เราก็สิพยายามสร้างสรรค์ผลงาน สร้างรอยยิ้มให้ท่านผู้ชมนะคะ ให้ท่านผู้ชมมีความสุข จวดไปนำกันกับเพชรลำเพลินค่ะ พี่น้องค่ะ ฝากติดตาม สิบอกอาจารย์นำอยู่เดะค่ะ ยังใดครูก็นอกเหนือจาก จากเทปนี้ สมมุติว่าเพลงพ่อแม่โอเค มันดีแล้ว หนึ่งเพลงแล้ว
จังซี่
อี พี ต่อ ๆ ไปเด้อพ่อ
นะ
ถ้ามันเวลาจ่อเนาะ
อืม
คืออาจารย์เป็นผู้เขียนนี่มันเขียนผู้เดียว
อืมๆ จ้ะ
อืม
จวดไปบ่พ่อสามชั่วโมงกันแล้วได้ก่อนหนึ่ง
ก็แล้วอ๋อ
โอ้
แต่ว่าบัดนี้ผู้ที่สิไปแกะเนี่ย
เก่ง
ไปแก้เด้บัดติ
ไปแกะกันตามปกติถ้าท่านอีพีสองนี่ปั๊บเสียวเพลงนี่เปิดเลย
อา เปิดเลย
แต่ว่าไม่ใช่เอาหมอลำไปยืนทั้งหมด
อา ๆ
มันสิแปรขบวนแปรอีหยังที่ตามนั่นออกมาผู้ถือผ้านถือหยังออกมาตอนเขาเกิน่แหม
อาๆ ๆๆแม นๆเออ เออ
อืม
ที่จริงถ้าผู้ใหญ่บ้านลำได้นะครับเป็นผู้ร้องอ่ะ
อันอันอันนั้นมันสิ อันนั้นก็สิดีติค่ะ
ผู้ร้องก่อน
อ้าว พระเอกเก่าเนาะ สิบ่ได้อยู่บ่
ก็ให้ร้องตัวนี้หมายถึงว่าให้แต่ง
ตรงหัวใช่ไหม ตรงหัวเพลง
ตรงหัวเพลงน่ะ
อา
คำสอนของพ่อบอกอย่าท้อเมื่อเจอปัญหานี่ล่ะอยากให้เป็นตัวนี้
อืม
แม่เตือนใจทุกเวลา
น้ำตาไหล
ได้ดิบดีมาลูกอย่าลืมตัวพระคุณแฟนเพลงอย่าเอาไว้แต่บนหัวเนี่ยนะ
อือ ๆ ๆ ๆ
เหมือนกับพ่อแม่สอนว่าอย่าลืมตัวพระคุณแฟนเพลงเอาไว้เหนือหัว
อือ ๆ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  อืม
อา
อย่าเกรงอย่ากลัวในการทำกิน
อื
บันนี้พรพิรดีผู้ยืนคู่กันนี่
ม อือ ๆ
ยังสิว่าในหัวใจยังบ่สิ้นกลิ่นรสของลำเพลินพอต้องการแม่สุภาพบ้านเดินมาอย่างใดเฮาต้องต่อไป
อืออือ
อ๋อ คิดว่าคง
จังสิไป
คิดว่าคงสิบ่มีปัญหาสำหรับผู้ใหญ่บ้านตรง
อืม
ตรงหัวเพลงคิดว่าคง
อันประมาณ
คงได้คงได้นะคะ
ครับอืม
เพราะมันบ่หลาย
อืม
อืม
แล้วก็มันบ่ได้ บ่ค่อยมีเล่นหม้องเล่นเสียง
ฉะนั้นก็คือ
พ่อไปเกาเลย มื้ออื่นท่องเลย
เก่าเสร็จเรียบร้อยแล้ว
เออนั่นล่ะเออ
มือแรกนี่ล่ะแล้วแล้ว
พร้อมพร้อมที่จะ
คือเดี๋ยวนี้เลิก
เดี๋ยวคุยกัน
พร้อมที่จะให้ท่องแล้วอา
จากเลิกจากนี้ไปอัดเอาไกลเลยครับ
เออ
เออเดี๋ยวผม
อืม
พุ่นพุ่นอยู่อาสม
เดี๋ยวสิ
แม่น
เดี๋ยวสิอัดไก่ไปส่ง
อยู่อาสม อืม
อ่าอาจารย์นักดนตรี
อัดไก่เลย
ค่ะ
ห้องอัดเลย
จัดให้เลยพี่น้องเรา
อา
คือมันสิได้เป็นโชว์ไหมในการเปิดวงไหม
แม่นค่ะ แม่น ๆ
โอ้ยสิบ่ได้ไปซ้อมก่อนบ่
ในอีพีสองนี่
สิบ่ได้ไปซ้อมก่อนบ่
รอติดตามน่าสนใจแท้
ไว้สั้นๆหนึ่ง
ไอ้พี่น้องต้องติดตามเด้อ
พี่น้อง นะ ต้องติดตามนี่
ผู้ใหญ่บ้านร้องเพลงนี้นี่แต่แต่ฟังซื่อๆกับคนจริงลุก
อันนี้ก็ฮ้องก็ฟังเดะนี่ อันผู้ใหญ่บ้านก็บ่ทันได้ยิน
เราก็ได้ยินนำกัน
พี่พรก็บ่ทันได้ยิน
คนคิงลุกเลยนี่
ครูจ๊อดก็ฮ้องก็มาฟังนี่
ได้ยินนำกันเทื่อแรก
ได้ยินนำกันพร้อมกันกับ
เทื่อแรกพี่
คือคือคือ
ท่านผู้ชม
น้องเรา
จังอาจารย์นี่
เลย
นะคะ
ค่ะ
คันได้ฮู้แล้วเฮ็ดล่วงหน้าไว้เลย
ค่ะ
ครับ
อืม
แล้วก็บ่บ่บ่สิสิบ่เป็นคนอันเตะทวง
ได้โจทย์แล้วติ อา ๆ
อืม
ขอแค่ฮู้
ครับ
ฮู้แนวทางจังนิดจังหน่อยคือเราสามารถแปลออกไปได้ว่ามันสิเป็นรูปร่างจัง
ค่ะ
อื
ใด
ม
จั่งซี้แหล้ว
บ่เตะทวงผู้ลางคนว่าโอ้ยเงินบ่มากูบ่เฮ็ดหัวมันปากกาบ่จำ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
สมุดบ่แม่นครับ
เขาเอิ้นว่า
อืม
เนี่ยคือศิลปินของแท้เดะพี่น้อง ผู้สร้างศิลปะบ่ว่าสิเป็นทางด้านภาษา หรือเขาเอิ้นว่าวรรณกรรมนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นวรรณศิลป์ติพ่อ แม่นบ่คะค่ะ
เขาสิเอิ้นว่าเป็น
ใช้คำว่า กวีเนาะ อืม
ศาสตร์ศิลป์
ค่ะ
หรือว่าเป็นกวีศิลป์
ค่ะ
หรือว่าง่ายๆว่ามันเป็นศิลปะที่เพิ่นมอบหมายให้เฮามาถามว่าพ่อได้เรียนบ่เก่งบ่หือมีครูบา
ค่ะ ค่ะ
อืม
อาจารย์ในการไปฝึกไปสอนไปร่ำไปเรียนบ่หือครูบาอาจารย์ของพ่อก็คือครูนับตั้งแต่ปหนึ่งจนฮอดมศสามที่พ่อเรียนมา
พรสวรรค์ อื
อืม อันนี้คือพรสวรรค์เนาะ
ม นี่คือพรสวรรค์ของแท้ เขาเรียกว่าปราชญ์พี่
พรสวรรค์ อืม
เฮา
น้องนัก
นักนัก
เฮาเฮาต้องรู้
ปราชญ
ปราชญ์
ว่า
์นักปราชญ์
อา
เพิ่นบทอาขยานต่างๆก่อนนี่หยังต่างๆก่อนสี่ก่อนแปดมันเฮาเรียนมาตั้งแต่น้อยแล้ว
เอ
ค่ะ
ครูเพิ่นสอนมาหมดแล้วคันบ่สัมผัสอย่าเฮ็ด
อ
อา
อือ ๆ ๆ
อย่างเช่นคู่มื้อนี่จักเพลงอิหยังเอาไปเอามาเว้าเคียงเยงทางยางสัมผัสบ่มีก็ว่า
มามาเออ
แม่นๆ
พากันนั่นบ่เอา
แต่ก็เป็นเพลงลางเที่ย
มันก็ตามยุคตามสมัยนั่นแหละเนาะ
ตามยุคตามสมัย
ค่ะแต่ของแท้ก็คือของแท้ล่ะพี่น้องเนาะค่ะ
เอาเอาล่ะพี่น้องครับ บัดนี้ถือว่าช่วงท้ายนี้แล้วครับก็ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งพี่น้อง
โอ้พี่น้องพันห้าร้อยกว่าคนนะคะ
หนึ่งพันห้าร้อยกว่าคนครับ เพราะว่าเฮาก็คุยกันพอเหมาะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะค่ะ
พอควร สิได้อำลาพาจากพี่น้อง
ครับ
มื้อนี้ครูจ๊อดกินรีโชว์
<chuckles>
และก็อาจารย์พรชัยสารบัญนะครับ
ครับผมครับผมครับพ่อ
ค่ะ
ผู้
ใหญ่พรชัยครับพ่อใหญ่พรชัย
ที่ ดูแล
อืม
ผู้อยู่เบื้องหลังผู้สร้างสรรค์ผลงานทั้งสองท่านก็มาร่วมนะครับในการไลฟ์สดผ่านทางช่อง YouTube หมอลำเพลิน
ค่ะ ค่ะ
หรือหมอลำเพชรลำเพลิน Official ครับ
ค่ะ
อืม
ก็ให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมจังไดก็ฝากช่วงท้ายอ่านคอมเมนต์ให้พี่น้องจักหน่อยจัก
อ่าน ก็
อ่านอ่าน
สิบนาที
จั่งว่า
คอมเมนต์จักหน่อย
แล้วเฮาก็เฮาก็สิได้
ชอบเสียงอาจารย์ หัวเรือใหญ่ โอ๊ย มันไปเร็วข้อยอ่านบ่ทัน
มาครับมามา
อา
เอาเปิดเปิดได้
เอา
<laughs> สุด
iPad นี่
เอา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 
ยอด อันนี้มันอั่น
โอ้
ตัวนี้
มันอั่น อัน มันอั่น มัน มันลิงก์กันกับโทรศัพท์ไหมคะอืม
ครับเอา
อ๋อ
โอเคครับ
ค่ะ
นะคะ
จังว่ากันครับ
เอาฝากพี่ฝากน้องนะคะ
ได้ยินเพลง โอ๊ย
อืม
ท่านผู้ชมต้องติดตามค่ะ อี พี สอง นี่รับรองว่าเข้มข้น การันตีเลยว่าเข้มข้นขึ้นกว่า อี พี ที่หนึ่งค่ะ ผู้ใดได้ อี พี ได้เบิ่ง อี พี ที่หนึ่งแล้วต้องเข้ากลุ่ม อี พี ที่สอง หลังบ้านกำลังรัวๆเลยตอนนี้ ซื้อบัตรซื้อบัตรรัวเลยท่านผู้ชม
ใช่ค่ะ
นะคะ ตอนนี้มียอดเข้ามาค่อนข้างเยอะเลยหมายความว่าซื้อบัตรซื้อบัตรซื้อบัตรทักเข้ามาใน
เข้ามาพี่น้อง
inbox หลังบ้าน
ค่ะ
นะคะ ทักไปที่แฟนเพจเลย
หรือว่าพี่น้อง
ท่านผู้ชมค่ะ
อ่า พี่น้องสิโอนหมายเลขนี้ก็ได้พี่น้องหมายเลขบัญชี
ค่ะ
ห้าสามหนึ่งสองสี่สี่หกเจ็ดแปดศูนย์ เบอร์ เบอร์ว่างหั้นล่ะพี่น้องเบอร์เบอร์อี
ค่ะของ
พี หนึ่งนั่นล่ะ
ธนาคาร
อ่า ธนาคารไทยพาณิชย์ค่ะ
ค่ะ
อภิรดี ยุบลเนาเบอร์เดียวกันเบอร์เก่าสิบ่เปลี่ยนเดี๋ยวพี่น้องสิสับสนเนาะนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ผู้ใดเคย อ่า ผู้ใดเคยโอนเบอร์นี้ก็โอนเบอร์นี้มาเลยนะคะ หรือว่าผู้ใดค่ะ เคยเข้าไปใน อ่า กด อ่า ตัว อ่า
คิวอาร์โค้ด
อ่าคิว อาร์ Code พี่น้องก็เข้าไป คิว อาร์ Code นะคะ สะดวกทางใดก็ไปทางนั้นเด้อพี่น้องเราเด้อ สบายใจกว่า
<chuckles>
แล้วก็เข้าไปนั่งท่าทีมงานเรานะคะ
ค่ะ
วันที่ ยี่สิบเอ็ด นี้เจอกันแน่นอนค่ะ
ค่ะ
ครับอ่ะ
อ่า
เอาสำหรับวันนี้นะคะ ต้องส่งท้ายพี่น้อง ต้องฝากไว้ด้วยว่าผลงาน อี พี สอง กับวางแผนจริงๆอ่ะ วางแผนโครงสร้างค่อนข้างชัดเจนแล้วในวันนี้ อ่ามีการวางแผนแล้วก็ส่งงานกันเรียบร้อยในแต่ละฝ่ายแต่ละฝ่ายแต่ละฝ่ายมื้อนี้ก็มาพบพ้ออาจารย์พรชัยก็ขอบพระคุณอาจารย์นะคะ ร่วมสร้างสรรค์แล้วก็คุณภาพจริง
ครับผม
ๆนะคะ กับผลงานอ่าลำเพลินมิติใหม่ก็ว่าได้ แต่ยังเป็นของแท้นะท่านผู้ชม เพชรลำเพลินฝากผลงานไว้นำแน่ค่ะ ฝากพี่น้องซอยเชียร์ซอยสนับสนุนนะคะ ศิลปินสิอยู่ได้ก็เพราะแรงเชียร์แรงใจจากท่านผู้ชมนี่แหละค่ะนะช่วยกันเสริมช่วยกันสร้างนะคะท่านผู้ชมขาบัตรทุกใบหัวใจทุกดวงนะคะ เราจะไม่เอาเปรียบท่านผู้ชมแน่นอนหมายความว่าเราจะพยายามสรรสร้างผลงานเพื่อตอบสนอง
ใช่
ให้มันคุ้มแม่นจ้ะให้มันคุ้มค่า
แทนคุณ ให้มันคุ้มค่ากับเงินท่านผู้ชมเนาะค่ะเนาะ
แม่นค่ะ
เอาฝากไว้นำแน่ อี พี สองค่ะ ยี่สิบเอ็ด นี้ แต่ฝ้าวซื้อบัตรค่ะ
เจอกันแน่นอน
อืม
นะคะ วันนี้
นะคะ
สำหรับกับผมนะครับ ในนามผู้ก่อตั้งหรือผู้ผู้บริหารของทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินผู้ใหญ่บ้านสายจวดครับ
พรพิรดี เพชรลำเพลิน พี่น้องเรา
ค่ะครูจอดกินนารีค่ะ
นะคะ
แล้วก็อาจารย์พรชัยเนาะค่ะ
ครับ พ่อใหญ่พรชัยเออเขาเอิ้นง่ายๆพ่อใหญ่พรชัยสาร
<laughs> พ่อใหญ่พ่อใหญ่
เอาลาพี่ลาน้องซ้ำนี่แหละครับพอกันไหมครับ
คาม <laughs> ครับครับขอบคุณ
สวัสดีค่
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับพ่อกันครับ
ะ
จวดครับพี่น้อง